嗨，各位同学，大家好，สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ今天来跟老师一起学说中文วันนี้มาฝึกพูดภาษาจีนกับ老师นะครับ准备好了吗นักเรียนพร้อมยังครับพร้อมแล้วเราก็เริ่มเลยครับ这是老师นี่คือ老师นะครับนี่เป็นแผนที่ประเทศจีนนะครับแผนที่ประเทศจีนเหมือนตัวไก่นะครับจีครับรูปร่างนี้หัวอันนี้หางอย่างนี้นะครับเป็นตัวเหมือนไก่ครับประเทศจีนเป็นใหญ่ที่สุดลำดับที่เท่าไหร่รู้ไหมครับที่3นะครับซานนะครับลำดับแรกก็รัสเซียที่2ก็แคนาดาที่3ก็ประเทศจีนนะครับธงชาติประเทศจีนนะครับนี่จะมี2สีนะครับสีแดงกับสีเหลืองสีเหลืองก็คือสีเทานะครับจะมี5ดวง一二三四五大ใหญ่ตัวหนึ่งสี่อันเล็กนะครับธงชาตินะครับแล้วก็เมืองหลวงของประเทศจีนคือปักกิ่งนะครับน่าจะนักเรียนก็เคยกินเป็ดย่างปักกิ่งนี่แหละเป็ดย่างปักกิ่งนะ北京烤鸭ก็北京นะครับแล้วก็北京อยู่ทางเหนือของในประเทศจีนนะครับ北京北แปลว่าทางเหนือนะครับแล้วก็ศาสตร์ประจำชาติของประเทศจีนนี่ครับสงเมาครับสงเมามีเพนด้า可爱吗น่ารักไหมครับ可爱หรือว่าน่ารักนะครับมันจะชอบกินไม้ไผ่นะครับจะไม่กินเนื้อสัตว์นะครับจะมีสองสีครับสีดำกับสีขาว黑色和白色นะครับ很可爱的แล้วก็อันนี้ของดอกไม้ประจำชาติจีนนะครับหมู่ตันแล้วก็หมู่ตันนะครับหมู่ตันหมู่ตันกัวกัวแปลว่าดอกไม้ครับหมู่ตันจำไว้นะครับ แล้วก็อันนี้รู้จักไหมครับ这是哪里ใช่บางคนก็รู้กำแพงเมืองจีนนะครับ ครับฉางเฉิง这是中国长城กำแพงเมืองจีนนะครับ นะครับเนี่ยอยู่ บนภูเขานะครับ แล้วก็สูงสูง มันเป็น ประมาณนี้มีสองความสร้างตั้งแต่ ก่อน 2,000 กว่าปีแล้วนะครับ นานมาก แต่ตอนนี้ยังอยู่นะครับ ก็คือว่าอยู่บนภูเขาหมดเลยนะครับ เมื่อก่อนยังไม่มี รถ แล้วก็เรียกว่าสร้างยากมากนะครับ โอ้โห นักเรียนมีโอกาสก็ไปเที่ยวได้นะครับฉางเฉิงนะครับ 中国长城นะครับ อันนี้เป็น แม่น้ำนะครับแม่น้ำฉางเจียงนะครับ ฉางเจียง แม่น้ำที่มีชื่อเสียงในประเทศจีนนะครับฉางเจียง อันนี้ก็อีกแม่น้ำหนึ่ง หวงเหอ แม่น้ำหวงเหอนะครับ ก็ ลำดับที่สองนะครับ นี่ครับ โอเค วันนี้ก็แนะนำแบบ ความรู้ ที่เกี่ยวกับประเทศจีนเล็กๆน้อยๆให้ นักเรียนฟังนะครับ ถ้า อยากรู้เยอะก็นักเรียนก็มาถามเราซื้อก็ได้นะครับ ตอนกลับมาถึงโรงเรียนหรือว่ายังไงติดต่ออยาก เซิร์ชดูใน Google ยังไงก็ได้ ครับสนใจนะครับ โอเค เราก็ฝากนี้ถึงแค่นี้นะ 再见นะครับเราจะเจอกันคลิปหน้านะครับ。